กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอ เคป่ะ
The channel and you won't miss the next contest. Modern Warships out.
Hello guys อยู่กับผม TX Bon Bon นะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ Modern Warship ในเดือนพฤษภาคม นี่ก็คือเมษนั่นเองนะครับนะ ก็จะเห็นคร่าวๆว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ถ้าใครดูแล้วก็นะครับไม่เป็นไรนะฮะ ก็ดูใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ดูเป็นเพื่อนผมนะฮะ ส่วนของรางวัลนะครับมีอะไรบ้างคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เสียดายอยากได้ F37 กลับมาแต่ลิขสิทธิ์ก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะฮะเขาไม่ทำการเปลี่ยนแปลงเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับ ดูของ Battle Pass นะครับ ของ Battle Pass อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะฮะ ใครจะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปกัน อย่างแรกที่เข้ามานะครับเป็น Hall AH 64EB2C นะฮะ ก็คือ Apache Upgrade นั่นเองนะครับสำหรับ ฮอ Apache สีม่วงนี้นะฮะ จะมีจรวด Sea Venom มาด้วยนะฮะ ก็ต้องดูอีกทีว่าจรวด Sea Venom เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีพิสงอะไรนะฮะ ก็รอติดตามกันดูสำหรับเจ้าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะฮะ ก็ถูกอัปเกรดมาจาก tier 2อีกทีนะ ส่วนของใหม่สุดเซอร์ไพรส์นะครับ ก็คือ Bayraktar Mule นะครับนะ เป็นโดรนสัญชาติตุรกีไร้คนขับ ความเร็วเหนือเสียงนะครับกับโดรนอันนี้ก็ยังไม่เห็นอาวุธนะ ไม่แน่ใจต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งแต่เติม Battle Pass ราคา 550 บาทนะครับ แต่มีข่าวว่าใช้โดรนลำนี้โจมตีในยูเครนอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นลำเดียวกันหรือเปล่า ของรางวัลที่น่าสนใจสำหรับ 250 บาทก็จะเป็นเรือนะครับ จูเจียงนะฮะเจียงเจียงอะไรอย่างเงี้ย เสียงผิดก็ต้องขออภัยนะสำหรับ CN จูเจียงไทย 053H อ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย ภาษาจีนไม่แข็งอยู่แล้วนะครับผมนะ ก็ 250 บาทนะครับสำหรับ Battle Pass นี้ แล้วก็จรวดมาใหม่สายฟรีสำหรับ MK2/E นะครับ ปืนฟรี ทองฟรี กิฟก้า 250 ทองนะครับ เครื่องบิน FA 250 ทองนะครับ แล้วก็ตอร์ปิโดใหม่นะฮะ ไม่แน่ใจอยู่ tier 2 tier 3นะครับ ต้องรอสรุปอีกทีหนึ่ง ออกมาให้ยนเฉิมเฉยๆนะครับ และต่อมาเป็นจรวดใหม่นะครับ เป็น SCALP Navi เป็น missile rocket ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องข้อมูลนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เข้ามาแน่นอนสำหรับ Battle Pass หน้า เป็น missile ราคา 200 กว่าบาทนะครับใน Battle Pass ส่วนปืนเหมือนเป็นปืนใหม่ที่เข้ามาเป็นของฟรีนะฮะ น่าจะเป็นของอังกฤษนะฮะ หรือว่าของอิตาลีนั่นเองนะครับ ส่วน damage อะไรต้องรอติดตามชมอีกทีครับ และสุดท้ายทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือเจ้า ITDDX นะฮะ เรืออิตาลี สัญชาติอิตาลี เรือ destroyer นะฮะ ก็ดูหล่อเท่ สไตล์อิตาลีเขาแหละนะฮะ นะ ยิงได้โหดมาก ปืนประมาณ 4-5 กระบอกเลย นะครับ ต้องมารอลุ้นอีกทีมันจะโหดแค่ไหนนะ <laughs> แต่เรือ Battle Pass โหดทุกลำอยู่แล้วนะฮะ ยกเว้น MS 25 กับ izumo นะฮะ เราต้องมารอตัดสินใจดูอีกทีว่าลำนี้เนี่ยคุ้มที่เราจะสะสมแต้มเอามาหรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าใครขยันก็ต้องเก็บอยู่แล้วนะฮะลำนี้นะฮะ ส่วนอาวุธก็ตามนี้นะฮะ นะ เป็นตอร์ปิโดกับ missile แยกปุ่มกด จรวดใหม่แล้วก็ปืนใหญ่นะฮะ ไม่แน่ใจกี่กระบอก แล้วก็เฮลิคอปเตอร์เลือด190,000เลือดน้อยน้อยไม่แน่ <laughs> ไม่แน่อาจจะโดนจมลำแรกครับ ผมขอ B1 หรือไม่ปักด้าบินไปรอบเดียวพอนะครับ ดูถูกเขาเขาอาจจะโหดก็ได้ แล้วก็มีข่าวว่าซู47 Full Back นะครับ จะมีการปรับเปลี่ยน damage น่าจะโหดขึ้น ก็มารอติดตามผลอีกทีนึงนะครับ แต่โดยปกติผมว่ามันโหดอยู่แล้วนะครับ เรื่องสุดท้ายครับ ผู้พัฒนาเพิ่มปุ่ม promo code นะครับนะ ก็เป็นปุ่มแจกโค้ดพิเศษสำหรับนะฮะผู้พัฒนาน่าจะให้ใช้ช่วงครบรอบ 1 ปีนั่นเองนะครับ ว่าจะใช้ทำอะไรนะครับ ก็มารอลุ้นอีกทีนึงว่าเขาจะให้อะไรเราเนาะ นะครับ แล้วก็ส่วนเพิ่มเติมอาจจะมีแอดมินเราเป็นคนแจกเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงนะครับสำหรับหมดโชคนะครับ ก็วันนี้มาเล่าถึงการอัปเดตคร่าวๆในวันที่ 21 ที่จะถึงนี้ละกัน ส่วนในวันที่เหลือจะมีอะไรเพิ่มไหมเนี่ย ผมคาดว่าจะมีเพิ่มแน่นอน แต่ขออุบไว้ก่อนนะฮะ ได้ข้อมูลที่แน่นอน 100% แล้วผมจะมาพูดมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้บอลบอลฮอตนิวมีเพียงเท่านี้นะฮะ ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม นะ ยังไงไปแล้วครับทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมโชคดีเจ็บปืนครับ สวัสดีครับ